สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงความคุ้มค่าของตัวละครใน patch สองจุดศูนย์ กันว่าจะมีตัวละครไหนน่าเปิดเอาไว้บ้าง และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม HonkaiStarrail วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้ม สาม ต่อ ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท นำโค้ดช่องผมไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ก่อนจะเริ่มกันเนี่ย ผมก็ขอ disclaimer ก่อนเลยนะครับ ว่าทั้งหมดเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ โดยที่จะเป็นการพูดแล้วก็วิเคราะห์ตัวละครว่าตัวไหนจะมี value หรือความคุ้มค่ากับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่ไม่ได้มีงบเยอะ เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเลือกเปิดละกันนะ โดยผมก็จะสรุปให้เป็นตัวๆไปนะครับ ตู้แรกเนี่ยก็จะมี BlackSwan กับเจ้ายนจันทานะครับ ผมก็ขอเริ่มที่ BlackSwan ก่อนเลยละกัน BlackSwan เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายทำ damage ต่อเนื่องหรือ damage over time โดยจะเป็นการแปะสถานะพิเศษที่ชื่อว่า Arcana ให้กับ monster จุดเด่นของตัว BlackSwan ก็คือ damage ส่วนตัวเขาค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งเลย แต่ไอ damage ที่ว่าเนี่ยมันจะมาใน turn ของ monster เท่านั้น เหมือนกับ damage DoT อื่นๆเลย และการจะรีด damage ให้เต็มประสิทธิภาพ BlackSwan ก็ควรจะต้องเล่นคู่กับทีม DoT หรือตัวที่สามารถแปะ DoT ได้ และตัวละครที่เล่นคู่กับ BlackSwan แล้วดีที่สุดก็คือตัวของคาฟกาที่สามารถดึง damage Arcana ให้ทำ damage ก่อนจะถึง turn monster แล้วก็ช่วยเก็บ Arcana ให้เยอะขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่มีคาฟกาเนี่ยแล้วเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ ผมคิดว่ายังไม่ควรเปิด BlackSwan มาเล่นนะ เพราะข้อจำกัดของ BlackSwan ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ต้องลงทรัพยากรเยอะทั้งเลเวลและการอัพเทสต่างๆให้ตัน แค่นั้นยังไม่พอนะครับ BlackSwan นั้นเป็นตัวละครที่ปั้นยากมากๆอีกต่างหาก เพราะต้องทำค่าอัตราสร้างสถานะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ และออฟรองที่ใช้ประโยชน์ได้ก็มีแค่ สาม อย่าง แล้วก็ในเรื่องของอาวุธหรือ Light Cone ที่ต้องบอกเลยว่า Light Cone ประจำตัวนั้นให้ damage เยอะกว่า สี่ ดาวพอสมควร ยิ่งถ้าคุณไม่ได้มี แอล ซี ที่แจกใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ผมบอกได้เลยว่า BlackSwan ไม่เป็นมิตรกับมือใหม่เป็นอย่างมากถ้าปั้นมาไม่ได้ เพราะไอ้ damage ที่ผมบอกว่าแรงเนี่ยก็คือในกรณีที่สามารถแปะ Arcana ได้ทุกครั้งนะครับ สรุปเลยเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าสำหรับคนที่มีคาฟก้าอยู่ใน ไอ ดี แล้ว BlackSwan ก็ถือเป็นตัวละครที่น่าเปิดมาเล่นด้วยกันมากๆ แต่ถ้าหากไม่มีคาฟก้าโดยรวมผมให้ value ของ BlackSwan อาจจะไม่คุ้มและถึงขั้นไม่ควรเปิดเลยก็ว่าได้ ก็แนะนำให้ข้ามไปก่อนได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Dan Heng ล่ามังกร หรือเจ้ายนจันทานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเจ้ายนจันทาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัว damage จินภาพ top tier อยู่ในปัจจุบัน จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเล่นง่าย ปั้นง่าย แล้วก็แรงมากๆ เพียงแค่คุณจัดทีมให้เจ้ายนกดใช้ขั้น สาม ได้ตลอด ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับ และคิดว่าน่าจะเก่งขึ้นอีกตอนตัว Sparkle เข้ามาในเกม จริงๆตัวของเจ้ายนเนี่ยผมมองว่า value ค่อนข้างสูงเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเรื่องสเกลพลัง แอล ซี สำหรับสายฟรีที่มีให้ใช้ และไม่ได้เบากว่า แอล ซี ประจำตัวมากเลยด้วย ข้อจำกัดต่างๆ ก็คงจะมีแค่เรื่องของการจัดทีมเพื่อบริหาร skill point แต่ที่ทำให้ความน่าเปิดของตัวเจ้ายนจันทราลดน้อยลงไป ก็คงเป็นเพราะเกมนี้แจกตัวละคร damage จินภาพที่เป้าเดี่ยวแรงกว่าอย่างด็อกเตอร์เรโชมาให้ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าคุณปั้นด็อกเตอร์เรโชมาสุดในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันสามารถแทนเจ้ายนได้เลยนะครับในสถานการณ์มอนเดี่ยว เพราะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือสายงบน้อย ถ้าจะให้ปั้น damage หลักจินภาพ สอง ตัว ตัว damage ของเราก็จะไม่มีความหลากหลายเท่าไหร่ เวลาเจอกับมอนธาตุต่างๆ สรุปโดยรวมผมมองว่าเจ้ายนสามารถข้ามได้เลยนะครับถ้าปั้นด็อกเตอร์เรโชมาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นตู้ของเฟสสองนะครับ ผมก็ขอเริ่มที่ตัวของ Sparkle แล้วกัน ตัวของ Sparkle เนี่ยเขาจะเป็นผาดประสาน ซึ่งเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผาดประสานเนี่ยจะเป็นตัวละคร support ที่มีความสามารถในการ buff เพื่อนร่วมทีม จุดเด่นของ Sparkle เนี่ยเขาจะมีทั้ง buff cri damage buff ดี เอ็ม จี buff เอ ที เค และเมื่อมี Sparkle อยู่ในทีม จะเพิ่ม skill point สูงสุดอีก สอง แต้ม จากเดิมมันจะเก็บได้สูงสุด ห้า แต้มนะครับ ก็จะกลายเป็น เจ็ด แต้ม ส่วน ulti ก็จะมีความสามารถในการฟื้นฟู skill point สี่ แต้ม ซึ่งตัวของ Sparkle จะใช้เวลาในการเก็บ ulti สาม turn เท่ากับต่อให้คุณกด skill ทุกรอบ ก็เป็นตัวละครที่ไม่กินแต้ม skill เลยนะครับ แถมยังได้กำไรอีก หนึ่ง แต้มด้วยซ้ำไป เอาจริงๆเนี่ยแค่ความสามารถข้างต้น value ก็สูงมากๆแล้ว แต่ skill ของตัว Sparkle ยังมีเร่ง action อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งก็จะคล้ายๆกับโบเนียนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ดึงน้อยกว่าครึ่งนึง วิธีการเล่นก็เลยจะแตกต่างกับโบเนีย โดย Sparkle ถ้าจะเล่นให้คุ้มที่สุดก็คือการที่เราไม่ต้องทำ speed ที่ตัว damage และให้ Sparkle เป็นคนดึงตัว damage ของเราตลอดแทน หมายความว่าตัว damage ของเราจะมีการ action เท่ากับตัวของ Sparkle นั่นเอง ข้อดีในส่วนนี้เลยนะครับ ก็คือทำให้ตัว damage ของเราไปใส่รองเท้าที่เพิ่ม damage อย่าง เอ ที เค แทนได้ แล้วก็แค่ไป build speed ที่ตัวของ Sparkle แทน ซึ่งผมคำนวณมาแล้วนะครับว่าการเล่นแบบนี้คุ้มกว่าการไปทำ speed ให้ตัว damage เร็วกว่า Sparkle และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ Sparkle ก็เลยเป็นตัวละครที่มี value สูงมากๆในฐานะ support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ buff ที่ uptime ร้อยเปอร์เซ็นต์พอคิดจาก turn ของ Sparkle ทำให้ Sparkle สามารถ buff ตัว damage ได้แทบทุกตัวที่ใช้ cri damage ยกเว้นตัวละครอย่างคาฟกาแล้วก็ BlackSwan แล้วก็ตัวสาย DoT ทั้งหลายนะครับที่ไม่ได้ build สาย cri กันอยู่แล้ว สรุปโดยรวมเลยเนี่ยผมให้ Sparkle เป็นตัวละครที่น่าเปิดเอาไว้มากๆ และคุ้มที่สุดของ patch สองจุดศูนย์ เลยก็ว่าได้ เพราะนำไป sup ได้หลายตัว ปั้นง่าย แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง เปิดมาเล่นรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Jing Yuan Jing Yuan ก็จะเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้า ที่ปัจจุบันเนี่ยสกิลพลังอาจจะโดนตัว damage ใหม่ๆแซงไปบ้างแล้ว แต่ด้วยตัวคูณ Lightning Rod ที่สูงทำให้ damage ของ Jing Yuan ก็ยังสามารถพาคุณจบคอนเทนต์ต่างๆได้ ถ้าเล่นเป็นแล้วก็ใช้ถูกสถานการณ์ แต่ข้อจำกัดของ Jing Yuan เนี่ยก็คือ damage ส่วนใหญ่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจาก Lightning Rod ที่เป็น backload damage และเราไม่สามารถควบคุมอะไรตรงนี้ได้เลย ทั้งเรื่องของการ buff หรือการที่ Lightning Rod ทำ damage ใส่มอนใกล้ตาย เวลาเล่นเป็น wave หรือการที่เจอมอนมากกว่า สาม ตัวขึ้นไป Lightning Rod ก็จะสุ่มทำ damage และอาจมีการทำ damage ซ้ำ monster ที่ตายไปแล้ว แล้วก็จะมีการสูญเสีย damage จากการโดน ซี ซี ทำให้ Lightning Rod จะไม่ทำ damage แล้วไปต่อแถวใหม่ ก็จะทำให้การทำ damage delay ไปอีกหนึ่ง turn ซึ่งจริงๆ ตรงนี้มันแก้ได้โดยการจัดทีมนะครับ แต่เอาง่ายๆเลยเนี่ยก็คือการทำ damage ของ Jing Yuan เราเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าตัว damage อื่นๆ ส่วนตัวผมเลยมองว่า Jing Yuan ก็ยังไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่มีงบน้อย ก็แนะนำให้รอดูตัวของอาเชลอนที่จะมาใน patch สองจุดหนึ่ง ก่อนว่าอาเชลอนจะเป็นตัว damage หรือเปล่า เพราะถ้าออกมาเป็นตัว damage เนี่ยผมคิดว่าสเกลพลังน่าจะสูงกว่าตัวของ Jing Yuan ที่เป็นตัวละคร gen แรก ก็ถ้าใครยังไม่มี damage ธาตุไฟฟ้า ก็แนะนำให้อดทนรอดู patch สองจุดหนึ่ง กันก่อนนะ และสำหรับผลรวมที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้ นี่ก็จะเป็นภาพสรุปนะครับว่ามีตัวละครไหนคุ้มบ้าง ซึ่งเป็นแค่ความคิดเห็นจากผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้าหากคุณมีความคิดเห็นต่างกันยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เล่นคนอื่นๆด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำความคุ้มค่าของตัวละคร patch สองจุดศูนย์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยในการประกอบการตัดสินใจได้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ